ซีรีส์คำนวณบำนาญชราภาพหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,750 บาท ตอนอายุครบ 55 ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาทคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ แม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคำนวณนะครับจาก 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐานเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทำให้นะครับคนที่เคยส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบำนาญที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี 69 เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 หรือช่วงต้นปี 42 ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี 42 นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดนะปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ 2568 ลบ 2542 เท่ากับณปัจจุบันคือ 26 ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนก็ให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นและเงินบำนาญนั้นจะได้รับตลอดชีวิตด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างวิธีการคำนวณกันตัวอย่างที่1นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,750 บาทวิธีการคิดนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้เอา 35 ตั้งลบ 15 เท่ากับ 20 ปีนะครับสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น 50% 50% ของ 11,750 เท่ากับ 5,875 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,750 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 11,750 บาทนะครับเท่ากับ 994 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,750 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 11,750 บาท เท่ากับ 4,113 บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 4 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,750 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 11,750 บาท เท่ากับ 3,231 บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,750 บาทนะครับ 20% ของ 11,750 บาท เท่ากับ 2,350 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ ตารางนี้นะครับ จะเห็นว่าจำนวนปีอื่นๆที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับ มันก็จะได้รับบำนาญนะครับ ตามตัวเลขนี้ที่ท่านเห็น อย่างเช่น ทรง 34 ปีนะครับ ได้รับเงินบำนาญ 5,699 บาท ส่ง 33 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,523 บาท ส่ง 32 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,346 บาท ส่ง 31 ปีได้เงินบำนาญนะครับ 5,170 บาท ส่ง 29 ปีได้เงินบำนาญ 4,818 บาท ส่ง 28 ปีได้เงินบำนาญ 4,641 บาท ส่ง 27 ปีได้เงินบำนาญ 4,465 บาท ส่ง 26 ปีได้เงินบำนาญ 4,289 บาทประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้คำนวณบำนาญให้นะครับ ก็ลองส่งนะครับ คอมเมนต์ส่งข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว